And I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับไซโกฟรีสปินอีกแล้วนะก็อยู่ที่ช่องไซโกเหมือนเดิมนะเพื่อนก็อยู่ที่หน้าเกม Target icescape นะเกมแพนกวินนั่นเอง เกมแพนกวินหรือเกมเมืองน้ำแข็งนี่แหละนะเพื่อนก็มาลองดูนะคะว่าจะรอดหรือเปล่านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะอยากจะลองเล่นดูนะคะอย่าลืมนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะก็มาสมัครได้เลยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เด้อสนใจนะคะอยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะคะกลุ่มโบนัสไทม์นะคะก็กลุ่มใหญ่อยู่เหมือนกันคนเข้าเยอะนะ สนใจอยากจะเข้าก็ลองดูนะ ได้เลยเสียนะคะไซโกะไม่ซีเรียสนะเพื่อนขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า18นะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อมาคนอีสานขอเสียงหน่อยนะนี้ก็จะมาแบบ ฟึดฟัดฟึดฟัดนิดนึงเสียงก็สิแบบ อีสานมาเต็มๆนะคะวันนี้จะพูดอีสานด้วยลาวด้วยไทยด้วยอะไรเขมรก็มีนะบางคำนะ บางครั้งก็พูดไม่รู้เรื่องนะตอนนี้ก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วตัวเองพูดอะไรออกไปนะอ่ะกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะ เพนกวินมาทักทายนะเพื่อนมา bet ขั้นต่ำนะอยู่ที่1บาทสูงสุดถึง 1,500 บาทนะเพื่อนขอปรับ bet 30เลยแล้วกันนะวันนี้เอาทุนมาเยอะนะคะวันนี้เป็นซ้อนะคะดอกนี้เป็นซ้อนะคะ 1,500 พี่ว่าไงนะซ้อนะซ้อไหนวะเนี่ยมา หมุนเลย อุ้ยดอกแรกก็ได้มา288เลยเหรอ อุ้ยดอกแรกนะเนี่ย โอ้โหอย่างชอบอะนานๆเล่นทีก็อย่างนี้แหละอุ้ยเคแตก เอาดี โอ้โหได้42บาท ให้มันได้อย่างนี้โอ้ย30สั่นสั่นสั่นเหมือนเจ้าเลย โอ้โห ใครนะอยากจะลองเล่นดูก็มาลองเล่นดูได้นะ ต้องให้ไอตัวกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยให้มันแตกออกให้หมดนะถึงจะไปเข้าโบนัสเกมได้นะเพื่อนอุ้ยดอกนี้120แจกหน่อยเฮ้อะ36 บาทถือว่าแจกง่ายนะถือว่าแจกง่าย แจกง่ายที่ไหนวะเนี่ยแจกรอบเดียว ก็มันแตกอยู่ มันก็ให้กำไรเราอยู่ อุ้ยดอกนี้ หมดแผงโอ้โหเพื่อนเข้าโบนัสเกม โอเค อันสีชมพูนะตัวสปิน อันสีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวคูณนะเพื่อน ก็มาลองดูนะคะว่างงไม่งงนะคะ สปินหมดแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ยดอกนี้ยังพอเก็บกู้ได้เก็บกู้ได้โอ้โห มาได้สปินเพิ่ม โอ้ยสีฟ้านะคะตัวคูณนะเพื่อน ยังคูณ2อยู่เลยนะ มา สปินหมดอีกแล้ว สีฟ้าวาซัน ได้คูณ3แล้ว โอ้โหดอกนี้ ดอกนี้108บาทชมพู ชมพู เอ้า มันไปฝั่งคูณเหรอ โอ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โหเพื่อน โอ้โหยังได้อีก ก็ยังได้อีกอะนะ โอ้ยคูณ4แล้ว โอ้จบที่คูณ4นะ ได้มา794บาท ถือว่าได้อยู่นะ ใครนะที่อยากจะลองดูนะ มาลองดูได้นะ แจกอยู่เด้อ โอ้โห48บาท พุ่มพาม พุ่มพามนะ แต่ยัง เบ็ด50มา โอ้โหยัง ไม่แจกอีก 10บาท 10บาท เบ็ด50แตก10บาท มันเป็นไปได้เหรอทุกคน มันเป็นไปแล้วนะ เล่นปรับเบ็ดขึ้นปรับเบ็ดลงลองดูนะคะ เผื่อจะแจก แจกเหรอ แจกไหม เพื่อนๆว่ามันแจกไหม ไม่แจกแล้ว แจกหน่อยเพื่อน 50โอ้โห เบ็ดร้อยดูดิ โอ้โห เพื่อนเบ็ดร้อยก็เอาไม่อยู่อะ เกลือจัด เอาเงินมาถิ่มซื่อๆเดนี่ ปาด60บาทว่าซาน มันก็แตกอยู่นี่วะ โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ โอ้โห เบ็ดร้อย เอาดี มาสิ ต้องได้แล้วปะ เอา ดอกนี้ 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 มันต้องได้แล้วปะ ยังได้อีก ยังได้อีกนะ คูณ3แล้ว โอ้โห โอ้โห เพื่อน ได้มา900นะคะ เบ็ดร้อยก็เอาไม่อยู่จริงๆนะ อย่าโลภเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าโลภปุ๊บเป็นแบบนี้เลย เออ เออ โอ้โห เกลือจัด เกลือจัด โอ้โห ตรงนี้120เบาๆ เบาๆ 40 บาท โอ้โห ไม่แจกอะไรเลย ดูดิ แจกหน่อยเถอะ อยากได้เดี๋ยวนี้กำไรนี่ บ่อยากได้ถุงเกลือเด้อ หมดแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ หมดแล้วจริงๆนะเพื่อน โอเคนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอ้โห เกลือจัดนะ 2คลิปแล้วเกลือจัดเลย อ่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ใส่กดด้วยกันแล้วกันนะเพื่อน ขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย